สวัสดีคร
สวัสดีครับเซียนัจอยครับ
บเซียนจอยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นซี่ทุกคน
อ่าหลังจากที่ผมได้มาตามตองวัดเนาะ
ครับ
อ่าได้มาตามตองวัดงวดวันหนึ่งเลขเข้าศูนย์เก้าตรงๆวันต่อไป
ครับครับแมนแมนแมน
อ่า แล้ววันนี้ หลังจากที่เลขเข้าแล้ว ผมก็ได้มาติดตามต่อเซียนจอยไว้นะครับก็ มาเที่ยวนั้นก็ยังบ่ได้เลขวิ่งสายทหาร ยังบ่ได้จับคู่เด่น
แมนแมนแมน
อ่าซึ่งฝันน่ะเนาะได้เลขฝันมาให้งวดนั้นแม่นบ่ที่ผมมาตามบ่
ได้ ครับ เอาหมดก่อนได้เด็กฝันมาให้
เออฝันฝันได้ตัวไหนครับงวดนั้น
ฝันว่า นี่แหละเก้าเจ็ดสามนี่แหละเก้าเจ็ดสามนี่แหละพี่น้อง
อืมนะ
เก้าเจ็ดสามนี่เลขฝัน
เอาแกล้งแกล้งมาเบิ่งดูแกล้งยกขึ้นสูงๆจังหน่อยครับ
เลขฝัน
โอ้เลขฝันตั้งแต่ตอนงวดเซียนจอยก็คือเก้าเจ็ดสาม
เออแต่ว่า ฝันเห็นงูแต่ว่าเลขฝันนี่มันใจเจ็ดพอละเลขฝัน
ครับ เลขฝันมั่นใจเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเพราะว่าฝันเห็นงูเลย
แต่ว่าเลขสามตัวก็บ่มั่นใจปานใด
บ่บ่บ่แต่ว่ามันใจเจ็ดละ
โอ้บาดนี้เฮาสิมาลุ้นเบิ่งนะครับ ว่า ส่วนเลขฝันนี่สิมาตรงกับเลขวิ่งสายทหารบ่สิมาตรงกันกับจับคู่บ่เนาะแต่ว่าเลขวิ่งสายทหารก็ได้มาแล้วเนาะ
แมน ได้มาแล้วได้มาแล้ว
อ้าวเพิ่นให้วิ่งหยังเนี่ยล่ะครับ
มานี่ มันมีสามตัววันนี้มีสามตัววิ่ง
โอ้ เลขวิ่งมีสามตัว ซึ่งก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเอา
จัดเตรียมไว้เรียบร้อย
เอาเบิ่งสักวันเออนี่เอา
ยกขึ้นจะได้
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
อืมเลขวิ่ง
เลขวิ่งมีสามตัว
มีสามตัว
สามตัวมีโอกาสมาทำกันสามตัว
มีโอกาสมา
มีโอกาสมาทำกันสองตัว
แมน
และมีโอกาสมาตัวหนึ่งด้วย
แมน
สามตัวนี้วิ่นบ่ครึ่งวัดก่อนบ่วิ่นกันเลยบ่หมายหมายถึงว่าอ่าซับกันได้เลยบ่
ได้ได้ได้ซับได้เลยได้เลยเล่นหกประตูไปเลย
โอ้เล่นหกประตูได้เลย
ได้เลยบนล่างแทงปลดเลย
อืมแล้วเลขชุด
แต่มันใจเลขเจ็ดนี่แหละ
โอ้มันใจเลขเกียรติหลาย
ฝันฝันฝันเจ็ดแต่ว่าแต่ว่าทั้ง เพื่อนไหนมากอะเพื่อนก็ให้จับคู่แบบนี่จับคู่มาให้พร้อม ถ้ามันจะเลขจับคู่นี่ที่จับคู่มาให้เกี่ยวกับตัวนี้ เกี่ยวกับหาการการใส่เก้าก็จับคู่สี่เก้าไปผู้มักผู้มักหาก็ เอาแปดใส่ ผู้มัก เก้าสิมันก็มีหกเก้ากับสี่เก้า
อืมผู้มาคา
หลักหามันก็มีหาศูนย์
โอ้หมายถึงว่าจังซี่หมายถึงเลขในส่วนเลขวิ่งนี่เนาะ
จับคู่ เออ
ได้สายทหารมาปุ๊บแม่นบ่ก็สิได้มาจับคู่เข้ากันกับเลขเด่นของเซียนจอย
เออ แมน
เนาะหลังจากที่จับคู่อ่าเลขเด่นไปแล้วนะครับย่อขึ้นย่อขึ้นสูงๆจังหน่อยอ่า อ่าหลังจากจับคู่คู่แล้วนะครับก็ได้เลขมาสี่ชุดนะครับก็คือจับคู่เด่นของเซียนจอยสายทหารมีสี่เก้า
แมน
อ่าสี่เก้าผู้ใดติดเก้าผู้ใดมักเก้าก็คือมีเก้าสี่กับหกเก้าเท่านั้น
ตอนนี้
เนาะ ในส่วนผู้มักห้าก็มีห้าศูนย์เท่านั้นเนาะ
แมน
โอ้แต่แต่
ห้าแปดอีกตัวหนึง
ห้าแปดอีกตัวหนึ่งโอ
ครับอีกห้าแปดอีกตัวหนึง้
เจ็ดนี่ที่ใส่ใส่ตัวใด
เจ็ด
เจ็ดโอ้เจ็ดนี่จับคู่วนเลยป่ะเจ็ดนี่จับคู่วน
เจ็ดนี่เออเออเจ็ดเจ็ดจับใส่เลยจับ
โอ
โอ
จับใส่ห้าเจ็ด้
้ คือคันคันว่าคันที่เอาคันเจ็ดสิมานี่ให้จับใส่เจ็ดหากับเจ็ดเก้าจังซี่บ่
ใส่เก้าเจ็ด ครับแมนแมนแมน
เออน่ะแม่นแม่นเอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะว่าเราบ่เขียนออกมาเด้เราบ่แยกย่อยออกมาคือความหมายกันมาเจ็ดแต่
อ๋อ อืมอืม
เออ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 
คือขนาดที่เป็นห้าเจ็ดห้าเก้าของที่
เอาเขาเขาเขาสิเขียนอะไรบ่สั่นหรือว่าให้ เอฟ ซี ฟังเอาโลด
ให้เอฟซีหมุนเอารถไป
ให้ให้ซื้อเลือกเอารถ
หมุนเอาโลดเนาะ
เออหมุนเอา
เลือก
เอา
รถเออเอาของฉันแต่นี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้วในส่วนของตัวเลข
เอารถ ชัดเจนพอของ
เออได้
เด็กวิ่งมาสมัย
ได้มาแต่หลายมือแล้วบ่ครับ
งวดนี้ เอาได้มาเมื่อวานนี่ล่ะ
ในมาเมื่อวานนี่ท่านได้เอามาแล้วท่านได้ฝันบ่ล่ะเมื่อคืนท่านได้ฝันดีบ่ได้เลขมา
โอ้บ่บ่หันฝันมาเลยบ่หันฝันฝันแต่พูดล่ะฝันแต่ว่าเห็นฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
บัดนี้มาฝันพูดเห็นก็จะงูใหญ่มาเมื่อนั้น
ครับ
เมื่อเมื่อรุ่นไม่อีกฝันนี่เห็นงูอีกงูสองตัวบัดนี้
เมื่อรุดมาฝันอีกว่าเจ็ดทีนี้ไปใส่
อืม
เป็นงูคือ
บ่ม่อมซะบ่อัน
มันเออบ่ม่อมเจ็ดคือว่า
เก่า
งูใหญ่งูใหญ่สิเป็นเก้าเนาะงูน้อยเป็นเจ็ดมันบ่
อืมอืม
เจ็ดเก้ามาน้ำกันซะกับสวัสดีครับเลยล่ะนี่เข้าเลยนี่
แม่นเขาเลย
เออ อ่า ถือว่า ชัดเจนในส่วนของตัวเลขนะครับขอแยกแยะอีกที่หนึ่งนะครับพ่อพี่น้องครับแยกแยะมันเป็นสองส่วนเลขชุดนี้เป็นสองส่วนก็คือส่วนแรกกับเลขวิ่งสายทหารมีห้ามีเจ็ดมีเก้า
อืม
อ่า แต่ว่าในส่วน ของจับคู่เด่น อ่าจับคู่เด่นนี่คือจับคู่นี่ที่ไปที่มาจับคู่ได้เลขใส่มาจับคู่กับเจ็ดห้าเก้านี่ก็คือ ได้มาจากเลขเด่นเลขคำนวณของเซียนจอยเอง
แม่น
เนาะ
ครับครับ
ซึ่งจับคู่ออกมาให้แล้วก็มีสี่เก้าหกเก้าถ้าสมมติว่าเก้ามามีโอกาสเป็นไปได้ก็คือสี่เก้ากับหกเก้าเท่านั้น
แม่น
สมมติว่าห้ามามีโอกาสเป็นไปได้คือห้าแปด กับห้าศูนย์เท่านั้น
ห้าศูนย์อืม
ว่าตัวอันนี้คือความชอบส่วนตัว
แม่น
เนาะ เป็นความชอบส่วนตัวเป็นความมักส่วนตัววันต่อไป
ครับผมครับผม อืม
อันนี้กับว่าชี้หางนี่กับว่าฟันธงว่าสิแตกชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนาะ
แม่น
อ่า
แต่ว่าอย่าลืมเจ็ด
อย่าลืมเจ็ดคันมาเจ็ดนี่สิวิ่นใส่เลยหากับเจ็ดเลย
อืม ถ้าถ้าเออ F เอฟ ซี มักมักตัวใดสามตัวไหนนี่มักตัวใดคัดใส่เลย
ครับใส่เลย
มักมักเจ็ดหรือมักเก้ามาแท้
ในห้าในเจ็ดในเก้ามีโอกาสมาด้วยกัน
มามาแท้ห้าเจ็ดเก้านี่มาแท้
โอ้ โอ
บ่บ้นกระล่าง ดีดีบ่ดีมาทั้งบนทั้งล่าง
ชัดเจนชัดเจนครับ นี่ละมากหลายให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าเลขไอ้ชุดสี่ตัวที่คัดกรองออกมาให้นี่คือ
อืม
เน้นบนหรือเน้นล่างมา
โอ้ยเน้นบ่ได้เน้นบ่ได้
เน้นบนเน้นล่างมาได้
เน้นบ่ได้เพราะว่าห่างเทื่อเฮาไปเน้นล่างไม่ออกบนหาเน้นบนออกล่างอันเด็
อืม
มันก็สิพลาดซะ
อืม
ครับ
เลขสี่หางนึงชื่อล้นเถาะบนล่างก็ได้เนาะ
อืมเออเออบนล่างจัดไปเลยเพราะว่าซื้อ
อืม
บนล่างกลับนำบ่ครับ
กลับกลับกลับพร้อมแล้วก็เล่นเล่นไว้ซ้ำกันอย่าไปเล่นแยก
กลับพร้อม ครับ โอ
อืม
อย่าไปเล่น้ตัวนั้นเบาตัวนี้หนักเล่นเลขการเล่นเลขเนี่ย
โอ้
โอ้
มันสิเสียดายมันออกมาซ้ำถึงได้นี่สมมติว่าซื้อห้าแปดแล้วไปออกแปดห้านี่เสียดายบ่
อืม อืม
ซ้ำถึง
โอ้ก็เสียดายเนาะ
เดี๋ยวละอ่า
นั่นล่ะมันซ้ำถึงแล้วนะเลขนั่น
ตัวตัวนักตัวเบานี่คือคือคือจังไหนความไหม
บ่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 อยากให้เล่นตัวนักตัวเบาเล่นเลขนี่เล่น
เรียนซ้ำกัน
เล่นเล่นซ้ำกันได้ก็ได้ซ้ำกัน
อืม ขาดทุนกับขาดทุนซ้ำกัน
ซ้ำกันทั่วเขาได้ตัวเอานอกจากสิมักอีหลีตัวนั้นค่อยนักเน้น
อืม
อืม
ฝันเลยเด้อฝันว่าจังสั้นจังสี่
อืม
ครับ
จังเน้น
ครับ
คันเลขจับคู่เลขวิ่งจังสี่นี่ มันบ่แน่นอน
อืม
ตัวกลับก็บ่เสียใจออกมาถือตัวน้อยถือตัวนั้นตัวนี้บ่เสียใจ
ครับ
ซื้อตัวนักไปออกตัวเบาเสียใจบ่เสียใจ
อืม นั่นเออ
เสียดายเด้
เออแม่นเป็น
<laughs> นั่น
โดนแล้วเลขออก
เป็น
นั่นละ
มา
แนวทางที่ดีให้กันเป็นแนวทางที่ได้เสียเพิ่มขึ้นหลายอีกอยู่
อืม
<laughs>
เออเอากับว่าเป็นหยังก็แล้วแต่ผู้ชอบหรือว่าผู้ใดบ่มักซื้อหลายตัวเนาะมักตัวใดก็คัดเอา
ครับ คาดเอาคาดเอาคาดเอา
อยู่ในหันล่ะ เอออันนี้ก็บ่ได้เน้นว่าที่
มา นี่ละ
ตัวนี้นะตัวนี้เบาก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเลขชอบบัดนี้เนาะในส่วนเลขทั้งเบิดนี่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษบ่
งาน
ในส่วนโตส่วนโต
ส่วนตัวก็มากเกินแล้วนี่ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์กับสี่เก้า
ห้าศูนย์กับสี่เก้ามักเป็นพิเศษครับเอาว่องไว้ให้เนี่ยว่องไว้ให้เนี่ย
อ่า
ห้าศูนย์กับสี่เก้าชอบเป็นพิเศษนะครับ
วงกลมเลยค่ะ
เอาห้าศูนย์กับสี่เก้าชอบเป็นพิเศษนะครับ เอฟซี
นี่ละ
ครับ อ่ะจะได้ความชัดเจนจากเซียนจอยแล้วตอนนี้ลูกค้าเซียนจอยกันมาแล้วบัดนี้สิรบกวนเซียนจอยซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวสิไปสรุปสู่
เออ
เอฟ ซี ฟังอีกที่หนึ่งนะครับถ่ายคลิปไว้นี่เนาะ
เออครับ
ขอบคุณเซียนจอยหลายคร
ขอบคุณ
ครับ
ับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่าวันนี้ก็ขออนุญาตสรุปทีมไทยไว้จังหน่อยนะครับในส่วนของตัวเลขเซียนจอยสายทหาร นะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้า ในส่วนของเลขวิ่งของสายทหารของเซียนจอยเนี่ย นะครับกับมีห้ามีเจ็ดมีเก้า นะครับบ่รู้ว่าจะไปตรงกับสายทหารทั้งอื่นบ่แต่ว่าเซียนจอยได้มาจังซี่นะครับอ่าเฮาก็ว่ากันไปจังซี่งวดก้อนนี่เข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตรงๆครับพ่อพี่น้องครับอ่าถือว่าบ่ธรรมดาในส่วนของ สายทหารของเซียนจอยนี่นะครับ บาดนี้ในส่วนห้าเจ็ดเก้านี่ผู้ใดสิไปวิ่นจังไดได้เลยครับ มา ตัวเด่นคือเด่นเจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด่นคือเด่นเจ็ดรองห้ากับเก้า ผู้ใดสิไปวิ่นในลักษณะใดอ่าไปซับจักหกประตูเจ็ดประตูอันนี้ก็แล้วแต่พ่อพี่น้องแต่ว่าในส่วนจับคู่เด่นของเซียนจอยนะครับโดยการเอาตัวเลขเด่นของเจ้าของมาจับกันกับอ่าเลขวิ่งสายทหารนี่ก็ได้มาสี่เก้าห้าแปดหกเก้าห้าศูนย์ซึ่งเด่นมีอยู่สองคู่ก็คือสี่เก้ากับห้าศูนย์ อืม ด้านล่างสุดนี่ก็จะเป็นเลขฝันตั้งแต่ต้องวดนะครับอันนี้เอามาเว้าสู่ฟังทีมไทยไว้คันว่าเว้าพันกระเทียมมันออกมาเจ็ด เก้าสามถึงเก้าเจ็ดสามนี่สิเสียดายครับพี่น้องฉะนั้นแล้วแอดก็เลยอ่าเอามาแปะไว้นํนะครับอันนี้คือเลขฝันตองวดของเซียนจอยฝันเห็นงูใหญ่แล้วก็คืนที่สองมาฝันเห็นงูหน่อยอ่าสองคืนติดต่อกันนะครับเพิ่นก็ให้เลขเก้าเจ็ดสามมาในส่วนของอ่าตัวเลขของ ฝันของเซียนจอยนะครับกะทั้งเบิดทั้งมวลก็มีซ้ำนี่นะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีชัยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับตัวเลข